เธอดูความหมูกรอบสิ ว้าว กินเค้กไหมคะ วิวน้ำดีมาก
เนี่ย มีไม้
อ๋อ
แม่คิดว่าจะมีบาร์ไหม
นั่งข้างในห้องแอร์ด้วยปะ
ต้องการแก้วอีกอันหนึ่งพ่อ
ได้ค่ะ รู้จักใครบ้าง
ไม่รู้จักสัก
นี่พี่สกาย นี่สกาย
ใครอ่ะ ใครอ่ะ
ปันปัน นี่ปันปัน
ใครอ่ะ
ว้าว
แม่ Wait, that
ว้าว
I see.
ปลาคังค่ะ ดูเนื้อดิที่พ่อชอบอะปลาคังอะ ถูกใจร้านนี้นะคะ
อร่อย
กินอะไรอร่อยสุด
นี่
หมูกรอบอร่อยเนาะ
อืม
เมื่อกี้โรตีก็อร่อย อิมุนชิมอะไรอร่อยคะ
สี่
เป็นไงคะ อร่อย